วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งสายพานลู่วิ่งนะครับ แบบไม่ใช้ไฟฟ้า อันดับแรกเลยก็คือต้องถอดน็อตออกก่อนครับ ถอดน็อตออกก่อนสักประมาณ 4-5 คู่ ให้มันแง้มฝาตรงนี้ได้นะครับ ให้ใช้หกเหลี่ยม ขันตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเราก็คอยดูว่าสายพานมันขยับไปทางซ้ายหรือทางขวา ตอนตั้งแนะนำให้มีคน วิ่งไปด้วยครับ ต้องมีคนวิ่งไปด้วยครับ ถึงจะตั้งง่าย วิ่งไปเลยครับ แล้วก็ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ดูสายพานว่ามันไปทางไหน ไปเรื่อยๆปุ๊บ เนี่ยครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ใช้หกเหลี่ยมหมุนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คอยดูว่าสายพานมันเบนมาทางซ้ายหรือทางขวา สมมติว่าถ้ามันเบนมาทางขวามากเกินไปเราก็ใช้หกเหลี่ยม หมุนไปทางซ้ายสัก 2-3 รอบ แล้วก็ค่อยๆดู ว่ามันจะคืนไปทางซ้ายหรือเปล่า แต่ถ้ามันกินซ้ายเกินไปเราก็ใช้หกเหลี่ยม หมุนมาทางขวา อีกสักประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็คอยดูทีนี้ ว่าสองฝั่งมันได้ระดับเท่ากันไหม นี่ก็เป็นวิธีการตั้งสายพานเบื้องต้นนะครับ